นี่คือผู้นำ และนี่คือผู้ตาม ผู้นำทำอะไรย่อมมีผลกับผู้ตาม ผู้นำต้องเสียสละและมีจิตใจเอื้อเฟื้อ ผู้นำต้องซื่อสัตย์และรับผิดชอบต่อการกระทำของตน
ข้ามถิ่นเหรอ ใช่ไหม ตาย
ผู้นำต้องกล้าตัดสินใจอย่างแน่วแน่ เมื่อผู้นำจะตัดสินใจครั้งใหญ่ ผู้นำไม่ดี ผู้ตามก็มีแต่หายนะ อยากได้ผู้นำแบบนี้เหรอครับ
เลือกผู้นำต้องเสียสละ ซื่อสัตย์ กล้าตัดสินใจ